โอลิเวียเฮสกำลังเผชิญกับวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตและนั่นก็บ่งบอกอะไรบางอย่างได้ เพราะเธอผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายมามากมายตลอด ยี่สิบเก้า ปี เธอยืนอยู่บนทางเท้าหน้าโรงแรมแกรนด์วิว มือสั่นละลิกขณะกำโทรศัพท์ไว้แน่น ภายในอาคารอันงดงามหลังนั้นประดับด้วยแสงไฟระยิบระยับและด้านหน้าอาคารที่สง่างาม งานมั่นของอดีตแฟนหนุ่มของเธอกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอดีตแฟนหนุ่มที่ทิ้งเธอไปเมื่อหกเดือนก่อน โดยบอกว่าเขาต้องค้นหาตัวเองให้เจอเห็นได้ชัดว่า เขาได้พบกับคนอื่นภายในสามสัปดาห์โอลิเวียตอบรับคำเชิญเข้าร่วมงานปาร์ตี้นี้เมื่อสองเดือนก่อน ตอนที่เธอยังคงปฏิเสธการเลิกราตอนนั้นเธอเคยพยายามโน้มน้าวตัวเองว่าเธอจะปรากฏตัวในสภาพที่ดูดีมีระดับพร้อมพร้อมกับคู่เดทสุดหล่อที่คอยอยู่เคียงข้าง พิสูจน์ว่าเธอก้าวต่อไปได้อย่างงดงาม เธอจะแสดงให้มาคัสเห็นถึงสิ่งที่เขาสูญเสียไป ตอนนี้เธอยืนอยู่ตรงนี้ในชุดเดรสสีชมพูและเสื้อเบลเซอร์สีครีม เธอตระหนักได้ว่าแผนนั้นช่างน่าสมเพชเหลือเกิน เธอไม่มีคู่เดท เธอใช้เวลาทั้งสัปดาห์ที่แล้วอย่างสิ้นหวังในการหาใครสักคนใครก็ได้มากับเธอ แต่พี่ชายของเธอไม่อยู่เมืองเพื่อนผู้ชายของเธอต่างก็ยุ่งกันหมด และการจ้างคนมาเป็นเพื่อนเที่ยวก็ดูสิ้นหวังเกินไป แม้แต่กับสภาพจิตใจของเธอในตอนนี้ เธอควรจะกลับบ้านไปซะลืมเรื่องทั้งหมดไปซะแล้วส่งข้อความแสดงความเสียใจ แต่แล้วเธอก็นึกถึงใบหน้าที่เย่อหยิ่งของมาคัสเมื่อเขารู้ตัวว่าเธอขี้ขลาดนึกถึงทุกคนในงานปาร์ตี้ที่พูดถึงโอลิเวียผู้น่าสงสาร เธอยังคงจมอยู่กับความคิดถึงเขาจนทนไม่ได้แม้แต่จะเห็นเขามีความสุขความอับอายนั้นช่างทนไม่ได้ สายตาของเธอจับจ้องไปที่ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนม้านั่งฝั่งตรงข้ามถนนเขาอยู่คนเดียวกำลังจิบกาแฟสวมสูทสีกรมท่าเข้มที่ดูแพงแม้มองจากระยะไกลเขาหล่อเหลาในแบบที่ดูเนียบและเรียบร้อย ผมสีเข้มจัดทรงได้อย่างลงตัวเป็นผู้ชายแบบที่ดูเหมือนจะเหมาะกับงานมั่นหรูหราก่อนที่เธอจะพูดให้ตัวเองเปลี่ยนใจ โอลิเวียก็เดินข้ามถนนไปหัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินเข้าหูนี่มันบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วจริงๆ ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นมองขณะที่เธอเดินเข้ามาใกล้ ดวงตาสีน้ำตาลของเขาดูสงสัยแต่ก็ไม่ได้ดูไม่เป็นมิตรสวัสดีโอลิเวียพูดด้วยน้ำเสียงที่สูงกว่าปกติ ฉันรู้ว่ามันคงฟังดูบ้าบอคอแตกแต่ฉันมีเรื่องอยากถามเธอหน่อย เขานั่งลงจิบกาแฟตั้งใจฟังเธออย่างเต็มที่ โอเคคุณแกล้งทำเป็นคู่เดทของฉันคืนนี้ได้ไหมคำพูดหลุดออกมาอย่างรวดเร็วและโอลิเวียก็อยากจะทวงคืนทันที เธอคงดูสติแตกสุดๆ มีผู้หญิงแปลกหน้าในชุดเดรสสีชมพูเดินเข้ามาหาเขาบนม้านั่งในสวนสาธารณะ แต่ผู้ชายคนนั้นดูไม่ตื่นตระหนก แต่กลับมีรอยยิ้มจางๆผุดขึ้นที่มุมปากของเขานั่นเป็นคำขอที่น่าสนใจทีเดียวฉันขอถามหน่อยได้ไหมว่าทำไม แฟนเก่าของฉันกำลังจะมั่นงานเลี้ยงก็อยู่ตรงนั้น แล้วเธอผายมือไปทางโรงแรมแกรนด์วิว ฉันตอบรับคำเชิญด้วยบัตรพัดวันเมื่อหลายเดือนก่อน และฉันก็ไม่มีใครพาไปด้วย และฉันรู้ว่าฉันไม่ควรไป แต่ทุกคนคงคิดว่าฉันยังติดใจเขาอยู่ถ้าฉันไม่ไป และฉันก็รับความอับอายนั้นไม่ไหวตอนนี้เธอพูดพลามคำพูดพรั่งพรูออกมาเร็ว เกินกว่าที่เธอจะควบคุมได้ฉันรู้ว่ามันบ้าไปแล้วฉันรู้ว่าคุณเป็นคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิง และคุณอาจจะคิดว่าฉันบ้า แต่ฉันสิ้นหวังแล้วมันแค่หนึ่งชั่วโมง หรืออาจจะสองชั่วโมง คุณแค่ต้องยืนข้างๆ ฉันบางทีอาจจะโอบแขนฉันสักครั้งสองครั้งแล้ว ปล่อยให้ฉันแซงทำเป็นว่าย้ายออกไปแล้ว ฉันจะจ่ายให้คุณฉันมีเงินประมาณสองร้อยดอลลาร์ชายคนนั้นจ้องมองเธออยู่ครู่หนึ่ง และโอลิเวียรู้สึกว่าใบหน้าของเธอร้อนเผา เขากำลังจะปฏิเสธแน่นอนว่าเขากำลังจะปฏิเสธใครกันที่จะเห็นด้วยกับเรื่องแบบนี้ ฉันไม่เอาเงินของคุณหรอก เขากล่าวในที่สุด หัวใจของโอลิเวียก็หล่นวูบจริงสิแน่นอนนาง ฉันขอโทษที่รบกวนคุณนี่มันนาง โมเง่าสิ้นดี ฉันจะจัดการเอง เธอชะงักไปอะไรนะ ฉันจะเป็นคู่เดทของคุณไม่คิดเงิน แต่ฉันมี เงื่อนไขข้อหนึ่ง อะไรก็ได้เขายืนขึ้น และโอลิเวียก็รู้ตัวว่าเขาสูงน่าจะประมาณหกฟุต เขามีบุคลิกแบบที่ทำให้เขาดูสูงขึ้นไปอีกเหมือนคนที่เคยเป็นคนคุมงานคุณเลิกขอโทษที่ทำตัวเป็นมนุษย์ได้แล้ว เขาพูดว่าการเลิกรามันยากนะการเผชิญหน้ากับแฟนเก่ามันยากกว่าการต้องการกำลังใจไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย และพูดตรงๆเลยคืนนี้ ฉันไม่มีอะไรทำและฟังดูน่าสนใจกว่าการกลับบ้านไปเจออพาร์ตเมนต์ที่ว่างเปล่าอีกนะ โอลิเวียรู้สึกน้ำตาคลอเบ้าขอบคุณนะจริงเหรอ ฉันชื่อโอลิเวียเออาจารย์ อีธานเขาพูดพลางยื่นมือออกไปอีธานคอดก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเราควรจะเล่าเรื่องราวของเราให้กระจ่าง เราเจอกันได้ยังไง พวกเขาใช้เวลาสิบนาทีต่อมาในการเรียบเรียงเรื่องราวที่น่าเชื่อถือ พวกเขาเจอกันที่ร้านกาแฟเมื่อสามเดือนก่อนสนิทกัน เพราะสั่งเครื่องดื่มแปลกบเหมือนกันเคยคบกันแบบสบายดอยแต่ตอนนี้เรื่องเริ่มจริงจังขึ้น อีธานถามคำถามเพื่อให้เรื่องราวดูสมจริงขึ้นอยากรู้เกี่ยวกับงานของโอลิเวียในฐานะผู้ประสานงานการตลาด งานอดิเรกและสิ่งที่เธอชอบคุณเก่งเรื่องนี้นะ โอลิเวียคุณพูด ขณะที่พวกเขาเดินไปยังโรงแรม คุณเคยทำแบบนี้มาก่อนไหม แกล้งทำเป็นแฟนของใคร ไม่หรอกแต่ฉันอ่านใจคนออกเข้าใจสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ดีมันเป็นส่วนหนึ่งของงานของฉัน คุณทำอะไร ฉันทำงานด้านธุรกิจส่วนใหญ่เป็นงานบริหารไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นมากนักน้ำเสียงของเขาบ่งบอกว่าเขากำลังลดทอนความสำคัญลง แต่โอลิเวียกลับประมาเกินไป กด ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ทางเข้าแล้ว และท้องของเธอก็ปั่นป่วนไปหมดพร้อมพร้อมหรือยัง อีธานถามพลางยื่นแขนออกไป โอลิเวียรับแขนไว้รู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่อยู่ใต้เสื้อสูทพร้อมพร้อมที่สุดเท่าที่ฉันจะพร้อมพร้อมได้เสมองานเลี้ยงกำลังดำเนินไปอย่างคึกคัก ห้องบอลรูมของโรงแรมตกแต่งด้วยดอกกุหลาบสีขาวและแสงไฟระยิบระยับวงสตริงควอเต็ตบรรเลงเพลงเบาๆอยู่ที่มุมห้องผู้คนสวยงามในเสื้อผ้าราคาแพงรวมตัวกันเป็นกลุ่มหัวเราะและจิบแชมเปญนี่คือโลกของมาคัสโลกที่เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งมาโดยตลอดโอลิเวียไม่เคยฟิตพอดีตัวเธอเห็นเขาทันทีมาคัสยืนอยู่ใกล้บาร์กับอแมนดาคู่มั่นของเขาซึ่งเป็นทุกอย่างที่โอลิเวียไม่ใช่สูงสง่างามและเรียบง่ายแบบที่มาจากฐานะร่ำรวยและโรงเรียนเอกชนพวกเขาดูลงตัวกันอย่างสมบูรณ์แบบใช่เขาเหรออีธานถามโอบาบาเธอรู้ได้ยังไงเธอเกรงตัวขึ้นแถมยังจับแขนฉันไว้แน่นราวกับว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยืนหยัดอยู่ได้น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนไม่ตัดสินใครหายใจเข้าลึกเด็ดโอลิเวียเธอทำได้และฉันก็ทำได้บางอย่างในวิธีที่เขาพูดออกมาสงบและมั่นใจทำให้ความตื่นตระหนกของโอลิเวียลดลงเล็กน้อยพวกเขาย้ายเข้ามาในห้องและไม่กี่นาทีต่อมาผู้คนก็เริ่มสังเกตเห็นพวกเขาอีธานเป็นคนที่มีพรสวรรค์เขาวางมือหรือบาบาบนหลังของโอลิเวียโน้มตัวเข้าไปใกล้เมื่อเธอพูดราวกับว่าทุกอย่างที่เธอพูดนั้นน่าสนใจหัวเราะกับมุกตลกของเธอเขาทำงานในห้องอย่างสบายใจแนะนำตัวเองกับเพื่อนของโอลิเวียด้วยเสน่ห์แบบสบายใจถามคำถามที่จริงใจทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจเธอเจอเขาที่ไหนเจสสิก้าเพื่อนของโอลิเวียกระซิบเมื่ออีธานเดินออกไปหยิบเครื่องดื่มให้พวกเขาเขาหล่อมากแถมยังดูใจดีอีกด้วยเหมือนกับเจอยูนิคอร์นเลยเราเจอกันที่ร้านกาแฟโอลิเวียพูดพลางเล่าเรื่องราวต่อเอาละอดทนไว้นะมาคัตต้องเมาแน่ๆเลยถ้าเห็นเธอไปคบกับคนแบบนั้นราวกับถูกเรียกตัวมาคัตก็ปรากฏตัวอยู่ข้างๆพวกเขาโอลิเวียเธอทำได้แล้วน้ำเสียงของเขาดูประหลาดใจอาจจะดูถูกเล็กน้อยเหมือนกับว่าเขาไม่คาดคิดว่าเธอจะมาแน่นอนฉันไม่พลาดแน่ๆโอลิเวียฝืนยิ้มออกมายินดีด้วยนะมาคัตขอบคุณแล้วนี่เธอนัดเดทไว้ที่ไหนละอย่าบอกนะว่าเธอมาคนเดียวก่อนที่โอลิเวียจะตอบอีธานก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเธอยื่นแชมเปญให้แก้วหนึ่งขอโทษที่ใช้เวลานานกว่าที่คาดไว้บาร์เทนเดอร์กับผมคุยกันเรื่องสกอตเขาหันไปหามาคัตยื่นมือออกไปคุณคงเป็นเจ้าบ่าวสินะอีธานคลอดยินดีด้วยกับงานมั่นมาคัตจับมือเขาและโอลิเวียมองสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปตอนแรกสับสนต่อมาก็จำได้แล้วก็มีบางอย่างที่ดูคล้ายกับความตื่นตระหนกอีธานคลอดมาคัตพูดช้าๆว่าคลอดอินดัสทรีหรือใช่แล้วอีธานพูดอย่างอารมณ์ดีคลอดอินดัสทรีหรือบริษัททีเพิ่งซื้อกิจการสมิทอเทคโนโลยีซะเราเพิ่งสรุปข้อตกลงกันเมื่อเดือนที่แล้วใช่แล้วโอลิเวียมองระหว่างพวกเขาด้วยความสับสนมาคัตกำลังพูดถึงอะไรฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าพวกคุณสองคนกำลังคบกันมาคัตพูดน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปตอนนี้เขาฟังดูแตกต่างออกไปเหมือนกำลังคุยกับคนสำคัญเราพยายามทำตัวให้เงียบบอกไว้อีธานพูดพลางดึงโอลิเวียเข้ามาใกล้โอลิเวียชอบความเป็นส่วนตัวซึ่งเป็นหนึ่งในหลายสิ่งที่ฉันรักในตัวเธอคำว่ารักลอยอยู่ในอากาศอีธานพูดออกมาอย่างเป็นธรรมชาติราวกับว่ามันเป็นเรื่องจริงโอลิเวียรู้สึกว่าหน้าของเธอแดงก่ำมาคัตจ้องมองพวกเขาอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะขอตัวและหายเข้าไปในฝูงชนโอลิเวียหันไปหาอีธานเพิ่งเกิดอะไรขึ้นหรือคลอดอินดัสทรีคืออะไร สีหน้าของอีธานดูเขินอายฉันอาจจะอธิบายงานของฉันน้อยเกินไปก็ได้นะ คลอดอินดัสทรีเป็นบริษัทเงินร่วมลงทุนเราลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีช่วยให้พวกเขาเติบโต มันค่อนข้างประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จแค่ไหน มากเลยนะ อีธานโอลิเวียดันประสบความสำเร็จแค่ไหน เราบริหารสินทรัพย์ประมาณ แปดพัน ล้านดอลลาร์ เขายอมรับอย่างเงียบผมก่อตั้งบริษัทนี้มา สิบ ปีแล้วผมเป็น ซี อี โอ โอลิเวียอ้าปากค้างคุณเป็นมหาเศรษฐีในทางเทคนิคแล้วจริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก ผมก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบแก้ปัญหา และช่วยให้ธุรกิจเติบโตแล้วคุณก็แค่นั่งจิบกาแฟบนม้านั่งในสวนสาธารณะ มันเป็นม้านั่งตัวโปรดของผม ผมนั่งตรงนั้นเกือบทุกเย็นหลังเลิกงานมันช่วยคลายเครียดให้ผมได้ แต่ที่น่าขันคือผมมาที่นี่คืนนี้ เพื่อเลี่ยงงานเลี้ยงอาหารค่ำทางธุรกิจที่ผมไม่อยากไปจริงๆ แล้วคุณก็โผล่มาด้วยคำขอที่บ้าบอของคุณ และมันดูน่าสนใจกว่านั้นอีก โอลิเวียรู้สึกเวียนหัว เธอขอให้ ซี อี โอ มหาเศรษฐีคนหนึ่งมาเป็นคู่เดทปลอมทองเธอซึ่งมันเกินกว่าที่เธอจินตนาการได้ งานเลี้ยงที่เหลือผ่านไปอย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าข่าวคราวเกี่ยวกับอีธานจะแพร่กระจายออกไป เพราะมีคนเข้าหาพวกเขาอยู่เรื่อยๆคนที่แทบจะไม่รู้จักโอลิเวียมาก่อนกลับสนใจที่จะคุยกับเธอทันที ถามถึงการพบกันของพวกเขาและพูดถึงคู่รักที่น่ารักของพวกเขามาคัดดูไม่สบายทุกครั้งที่เขามองมาทางพวกเขาอแมนดาคู่มั่นของเขาจ้องมองอีธานด้วยความสนใจที่แทบจะปิดบังไว้โอลิเวียน่าจะรู้สึกดีใจ แต่กลับรู้สึกเหนื่อยแทนเราออกไปจากที่นี่ได้ไหมเธอถามอีธานเอบาบาได้สิพวกเขาออกไปหลังจากนั้นชั่วโมงหนึ่งโอลิเวียกล่าวลาเพื่อนสนิทสองสามคนขณะที่อีธานรออยู่ที่ประตูอากาศยามเย็นข้างนอกเย็นสบายและสดชื่นหลังจากผ่านห้องบอลลูมที่อบอ้าวขอโทษค่ะโอลิเวียกล่าวขณะที่พวกเขาเดินไปตามถนนฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใครถ้าฉันรู้ฉันคงไม่ถามหรอกเรื่องนี้คงแปลกมากสำหรับคุณทำไมมันถึงแปลกล่ะคะเพราะฉันไม่ใช่ใครเลยฉันเป็นผู้ประสานงานด้านการตลาดที่หาเงินได้แค่พอค่าเช่าฉันอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนกับแมวของฉันอาหารเย็นหารูรูของฉันคือการซื้อเนคไทกลับบ้านจากร้านข้างถนนส่วนคุณก็คือ ซี อี โอ มหาเศรษฐีที่กำลังทำดีกับผู้หญิงสิ้นหวังที่ซุ่มโจมตีเขาบนม้านั่งในสวนสาธารณะอีธานหยุดเดินพวกเขากลับมาที่ม้านั่งของเขาจุดที่ค่ำคืนอันแปลกประหลาดนี้ได้เริ่มต้นขึ้นฉันบอกอะไรคุณหน่อยได้ไหมเขาถามพร้อมพร้อมกับผายมือให้เธอนั่งลงเธอพูดและเขาก็นั่งลงข้างๆเธอฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการประชุมคณะกรรมการและงานเลี้ยงอาหารค่ำทางธุรกิจซึ่งทุกคนต้องการอะไรจากฉันพวกเขาต้องการเงินของฉันต้องการ connection ของฉันต้องการอิทธิพลของฉันทุกการสนทนาคือธุรกรรมทุกความสัมพันธ์ล้วนมีกลยุทธ์มันช่างเหนื่อยล้าเขามองเธอและภายใต้แสงสลัดวอของแสงไฟถนนดวงตาของเขาช่างอ่อนโยนคุณไม่รู้เลยว่าฉันเป็นใครคุณขอความช่วยเหลือจากฉันเพราะคุณหมดหวังแล้วและฉันก็อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วในงานปาร์ตี้นั้นคุณก็ไม่ได้ใช้ฉันเพื่อสร้าง connection ทางธุรกิจหรือขอให้ฉันลงทุนอะไร คุณแค่อยากมีใครสักคนมายืนข้างๆคุณเพื่อให้คุณผ่านพ้นค่ำคืนที่ยากลำบากไปได้นั่นคือการปฏิสัมพันธ์ที่จริงใจที่สุดที่ฉันเคยมีมาในรอบหลายเดือนฉันยังรู้สึกเหมือนเอาเปรียบคุณอยู่เลยคุณไม่ได้ทำเลยอย่างน้อยคุณก็ช่วยฉันไว้จากค่ำคืนที่น่าเบื่อและตอนนี้ฉันได้ไปงานปาร์ตี้ที่น่าสนใจที่สุดที่ฉันเคยไปในรอบหลายปีทั้งหมดเป็นเพราะผู้หญิงที่กล้าหาญในชุดสีชมพูกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าโอลิเวียหัวเราะทั้งๆที่ไม่เต็มใจกล้าหาญหรือบ้าบางครั้งมันก็เหมือนกันอีธานลังเลแล้วถามว่าฉันพาคุณไปกินข้าวเย็นได้ไหมมื้อเย็นจริงๆไม่ใช่มื้อเย็นแกล้งเดทแค่คนสองคนทำความรู้จักกันโดยไม่มีแฟนเก่างานมั่นหรือการเสแสร้งทำไมคุณถึงอยากทำแบบนั้นเพราะคุณน่าสนใจเพราะคุณจริงใจเพราะคุณขอโทษสามครั้งที่ทำตัวเป็นมนุษย์และฉันอยากรู้ว่าทำไมคนที่ดูใจดีอย่างจริงใจถึงคิดว่าเธอต้องขอโทษที่รู้สึกแบบนั้นและเพราะฉันหยุดคิดไม่ได้เลยว่าคุณยอมเผชิญหน้ากับฝันร้ายที่สุดของคุณดีกว่าปล่อยให้คนอื่นคิดว่าคุณไม่โอเคนั้นต้องใช้ความเข้มแข็งโอลิเวียรู้สึกถึงบางอย่างในตัวเธอนี่ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นในคืนนี้เธอควรจะปรากฏตัวพิสูจน์ว่าเธอก้าวต่อไปแล้วและจากไปอย่างรู้สึกมีชัยชนะแต่เธอกลับขอความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าและสุดท้ายก็ลงเอยที่นี่นั่งอยู่บนม้านั่งกับผู้ชายที่เห็นบางอย่างในตัวเธอที่เธอไม่เห็นในตัวเองโอเคเธอพูดเออบาบาอาหารเย็นแต่ที่ไหนสักแห่งที่ธรรมดาไม่มีร้านอาหารหารูรูที่ซ่อมมีลำดับชั้นของตัวเองอีธานยิ้มแล้วอาหารไทยแบบซื้อกลับบ้านล่ะฉันได้ยินมาว่าร้านข้างถนนของคุณนั้นยอดเยี่ยมมากพวกเขากินมื้อเย็นมื้อนั้นและอีกมื้อหนึ่งและประมาณวันที่ห้าโอลิเวียก็รู้ตัวว่าเธอเลิกคิดถึงมาคัสไปโดยสิ้นเชิงเธอยุ่งอยู่กับการตกหลุมรักผู้ชายที่ตกลงเป็นคู่เดทปลอมต่อของเธอและด้วยเหตุผลบางอย่างเธอกลับกลายเป็นคนที่จริงใจที่สุดในชีวิตอีธานไม่เคยทำให้เธอรู้สึกด้อยค่าลงเลยไม่ว่าจะเพราะงานอพาร์ตเมนต์เล็กๆหรือแมวของเธอเขามาที่หน้าประตูบ้านเธอพร้อมพร้อมกับอาหารไทยและถามไถ่เรื่องราวในแต่ละวันของเธอเขาได้พบกับเพื่อนนอนของเธอและจำชื่อของพวกเขาได้เขานั่งบนม้านั่งในสวนสาธารณะกับเธอพูดคุยกันถึงความฝันความกลัวและเรื่องราวซับซ้อนต่างๆที่ทำให้เราเป็นมนุษย์หกเดือนต่อมาเมื่อโอลิเวียได้รับการเลื่อนตำแหน่งอีธานก็จัดงานเลี้ยงอาหารค่ำฉลองให้เธอไม่ใช่ที่ร้านอาหารหรูแต่ที่อพาร์ตเมนต์เล็กๆของเธอกับเพื่อนสนิทและอาหารไทยที่มากเกินไปเธอทำสิ่งนี้เองเขาบอกเธอขณะที่พวกเขากำลังทำความสะอาดบ้านพรสวรรค์ของคุณงานของคุณไม่ใช่เงินหรือเส้นสายของฉันนี่คือทั้งหมดของคุณฉันรู้โอลิเวียพูดและเธอรู้ระหว่างทางเธอหยุดวัดคุณค่าของตัวเองตามมาตรฐานของมาคัสและเริ่มมองตัวเองผ่านสายตาของอีธานไม่ใช่ในฐานะคนที่ต้องก้าวให้ไกลกว่านี้แต่ในฐานะคนที่เพียงพอแล้วหนึ่งปีหลังจากการพบกันบนม้านั่งในสวนสาธารณะอีธานขอเธอแต่งงานไม่ใช่ที่ร้านอาหารหรูหรือสถานที่พักผ่อนสุดโรแมนติกแต่บนม้านั่งตัวเดียวกับที่โอลิเวียเคยถามคำถามบ้าๆบอที่สุดในชีวิตของเขาคุณขอให้ฉันแกล้งทำเป็นคู่เดทของคุณเขาพูดขณะคุกเข่าลงกล่องแหวนเปิดอยู่ในมือ ฉันขอคุณให้ฉันเป็นคู่แท้ของคุณตลอดไปได้ไหม โอลิเวียตอบตกลงทั้งน้ำตาแห่งความสุขไม่ใช่เพราะอีธานร่ำรวย ประสบความสำเร็จหรือสามารถมอบชีวิตในเทพนิยายให้เธอได้ แต่เพราะเขาเห็นเธอในยามที่เธอสิ้นหวัง เปราะบางและมีความเป็นคนมากที่สุดและเลือกที่จะอยู่ต่อในงานแต่งงานเพื่อนเจ้าสาวของโอลิเวียเล่าเรื่องราวการพบกันของพวกเขา เกี่ยวกับผู้หญิงสิ้นหวังในชุดสีชมพูคนแปลกหน้าบนม้านั่งและเดทปลอมต่อที่กลายเป็นรักแท้ บางครั้งเธอสรุปว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตมาจากความกล้าหาญที่จะขออาจารย์ ความช่วยเหลือและโชคดีพอที่จะขอความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าที่ใช่ หลายปีต่อมาโอลิเวียและอีธานยังคงนั่งบนม้านั่งตัวนั้น ดื่มกาแฟและมองดูโลกหมุนไป และโอลิเวียจะคิดถึงผู้หญิงที่เธอเคยเป็น คนที่วัดคุณค่าของเธอด้วยมาตรฐานของคนอื่น คนที่คิดว่าเธอจำเป็นต้องพิสูจน์บางอย่างให้แฟนเก่าที่ไม่เคยคู่ควรกับเธอตั้งแต่แรก ผู้หญิงคนนั้นขอความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้า เพราะเธอกลัวว่าจะถูกมองว่าอ่อนแอ แต่เธอกลับพบคนที่สอนเธอว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าหาญและบางครั้งการมีความกล้าที่จะอ่อนแอคือสิ่งที่นำเราไปสู่คนที่จะรักเรา ไม่ใช่แม้จะมีข้อบกพร่อง แต่เป็นเพราะความเป็นมนุษย์ที่ยุ่งเหยิงอย่างสวยงามของเราเดทปลอมต่อ กลายเป็นเรื่องจริงและคนแปลกหน้าก็กลายเป็นบ้าน หากเรื่องราวนี้เตือนใจคุณว่าบางครั้งช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดของเรากลับนำมาซึ่งพรอันประเสริฐที่สุด โปรดกดไลค์แชร์และกดติดตาม แสดงความคิดเห็นด้านล่างเกี่ยวกับช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจเสี่ยงโชคและเปลี่ยนชีวิตของคุณ บางครั้งสิ่งที่ต้องใช้คือความกล้าที่จะถามและโชคที่จะถามคนที่ใช่ ขอให้มีแต่ม้านั่งในสวนสาธารณะ ชุดเดรสสีชมพูและความงดงามของชีวิตที่ไม่อาจคาดเดาไว้